เคยมีแฟนคนไทย โจลี่ เหงียน นางแบบเวียดนามมาเที่ยวไทยนิกกี้ทักคล้ายกับนางเอกดังของเมืองไทยค่ะ โจลี่ เหงียนมาเที่ยวไทยเผยสถานะล่าสุดชอบหนุ่มไทย น่ารัก ตอบชัดเคยมีแฟนเป็นคนไทยไหม สเปคไม่ต้องรวย นิกกี้พาชิมร้านอร่อยบรรทัดทอง ชมบางมุมคล้ายนางเอกดังของไทยด้วยค่ะ ชอบประเทศไทย ชอบคนไทยมาก โจลี่ เหงียนนางแบบอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลดังเวียดนามวัย 25 ปี ขณะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย นิกกี้ณฉัตรชวนมาถ่าย YouTube ด้วยเลยค่ะ พร้อมย้อนวัยเด็กที่เกิดที่เวียดนาม แต่ครอบครัวย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลีย ได้ย้ายกลับไปครอบครัวตั้งแต่ 7 ขวบ ก่อนที่จะกลับมาอยู่เวียดนาม ยอมรับว่าชอบผู้ชายไทยมากกว่าชาติอื่น เพราะผู้ชายไทยน่ารักดูดี สุขนิสัยดี สุภาพในตอนนี้โสดเพราะทำงานเยอะมีแต่หนุ่มๆมาจีบ 2 คน สเปคหนุ่มชอบคนอายุเยอะกว่า 30 ปี เป็นสุภาพบุรุษ นักธุรกิจดูเป็นคนหวานหวานโรแมนติก ไม่ต้องรวย พูดภาษาไทยได้หลายคำ แถมมีความรู้เรื่องประเทศไทยด้วย ทำเอานิกกี้แซวเป็นแฟนเก่าคนไทยไหมนางแบบเวียดนามชื่อดังตอบเลยค่ะว่า ไม่มีมาเที่ยวไทยไปไหว้วัดไหว้พระ ไม่ขอเรื่องแฟน เพราะในตอนนี้อยากมีอิสระ แต่ตอนที่พร้อมก็คงแต่งงานมีลูก ซึ่งถามว่าโสดมานานหรือยัง โจลี่ เหงียนตอบว่าประมาณ 1 ปีครึ่ง นิกกี้พูดภาษาเวียดนามได้ด้วยทำเอาโดนแซวบ้าง จนเลิ่กลั่ก พร้อมทั้งชมนางแบบสาวเวียดนามมีความคล้ายใหม่ดาวิกา โดยในเฉพาะช่วงตา ก่อนจะพาไปกินอาหารร้านดังย่านบรรทัดทอง หลุยวานิชนางแบบสาวถูกปากบอกอร่อยมากพร้อมทั้งไปกินขนมต่ออีกด้วยค่ะ